แซ่บนัวที่ครัวเราครับผมมาครับมื้อนี้ขอเสนอเมนูแกงขนุนใส่ กระดูกหมูอ่อนเด้อครับเด้อมาเริ่มกันเลยนะครับเนาะเริ่มจากเราได้กระดูกหมูอ่อนมาเราก็มา ทำความสะอาดล้างดีๆแล้วก็มาหั่นเป็นท่อนนะครับเนาะตามใจมักล่ะครับผม <laughs> จากนั้นก็ ตำเครื่องแกงเนาะครับเนาะพริกขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดเนาะครับเนาะหอมแดงแล้ว จากนั้นก็เอาทุกอย่างมารวมกันในกระทะเด้อครับเด้อแล้วก็คั่ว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 เด้อครับเด้อคั่วให้มันสุกประมาณนึงเราก็ จัดน้ำล้างครกลงไปรอให้น้ำเดือดดีเด้อครับเนาะ เฮาสิ ตุ๋นให้หมูกระดูกหมูมันเปื่อยจักหน่อยเนาะครับเนาะแล้วเราก็มาปรุงเครื่องน้ำปลาร้าเด้อครับเด้อผงปรุงรสผงนัวประมาณนี้แหละครับผม <laughs> ให้มันนัวเลยเนาะครับเนาะ นี่ครับที่เราใส่น้ำลายก็คือเพื่อสิตุ๋นให้มัน เปื่อยๆดีๆนะครับเนาะนี่ให้น้ำมันงวดลงจักหน่อยกันกะว่าเปื่อยดีแล้วเราก็ ใส่ขนุนที่เราหั่นล้างทำความสะอาดไว้แล้วลงไปครับผม นี่ครับคนให้เข้ากันจักหน่อยนึงนะครับเนาะ <laughs> เพื่อความร้อนที่ได้กระจายทั่วถึง ให้หมักมี่ เปื่อยจักหน่อยเด้อครับเด้อรอให้มันเปื่อยจักหน่อยนึงนะครับเนาะ บ่บ่ใช้เวลาโดนปานใดดอกครับบักมี่ <laughs> พอดีแต่บักมี่มาจากตลาด เขาหั่นเป็นแว่นเป็นแว่นไว้ดีดีนะครับเนาะ จากนั้นก็ใส่มะเขือเทศหมากเลนหรือหมากเคียๆลงไป <laughs> เติมความเปรี้ยวนะครับเนาะด้วยหมากเขือ นี่ครับผมคนให้เข้ากันแล้วก็ตุ๋นต่ออีกนิดน้อยนึงนะครับเนาะรอให้ หมักมี่เปื่อยนะครับเนาะใกล้แล้วล่ะครับผมหมักมี่ใกล้เปื่อยดีแล้ว <laughs> หลังจากที่เราตุ๋นหมักมี่เปื่อยทุกอย่างเปื่อยดีแล้วเราก็ใส่ชะอมเนาะครับหรือว่าผักขาบ้านเราเนาะครับเนาะ แล้วก็ใบมะกรูดฉีกลงไปนะครับเด้อนี่ เพิ่มความหอมนะครับเนาะเข้ากันดีดีครับผม <laughs> นี่ครับโอ้ยสีสันหน้าตาเริ่มออกมาแล้วครับผม โอ้ยน้ำลายไหลอีกแล้ว <laughs> มันยายไปน้ำน้ำลายไหลไปน้ำได้เลย <laughs> นี่ครับพอทุกอย่างสุกดีแล้วก็ เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วครับผมแกงขนุน กระดูกหมูอ่อนนะครับเด้อรอบนี้ <laughs> รอบแรกเห็นแล้วติดใจรอบสองก็ตามมาแล้วครับผมนี่จะใส่ชามครับผม แกงขนุนเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับแซ่บนัวแล้วครับผมแซ่บนัวที่ครัวเรา ขอบคุณ ที่ติดตามรับชมครับผม